โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง DxLJR เช่นเคยนะครับผม วันนี้นะผมจะมาสอน 12 สกิลยิงสกิลการทำประตูทั้งหมดในเกมpes เลยนะครับ ก็ อ้างอิงจากเว็บ Database ของpes โดยตรงนะครับ คลิปนี้เนี่ยทำค่อนข้าง ถือว่าใช้เวลาทำค่อนข้างนานเลยนะครับ ก็ฝากคนละไลค์คนละ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่สกิลแรกกันเลยครับผมถ้าพร้อมแล้ว สำหรับสกิลแรกนะครับก็จะเป็นสกิล long range shooting นะครับซึ่งสกิลนี้เนี่ยจะเป็นสกิลที่ลูกบอลจะพุ่งแรงๆนะผมมีน้ำหนักมากขึ้นทำให้โกลรับยาก และเราก็จะหวังผลการได้ประตูมากขึ้นนั่นเองครับซึ่งถ้าสกิลนี้เนี่ยนักเตะที่มี kicking power สูงๆเนี่ยก็จะยิ่งมีประสิทธิภาพนะ มาดูวิธีการทำสกิลกันบ้างครับให้เรากด dash หรือว่าปุ่ม speed นะครับผมขวาล่างที่ผมแตะหน้าจอ เนี่ยครับกด speed เสร็จปุ๊บเรากดยิงทันทีที่ยังมีความไวอยู่นะครับด้วยเท้าข้างถนัดแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนะครับเนี่ยครับกด dash speed พยายามทำสรีระตัวให้ดีนะครับอย่าให้ฝั่งตรงข้ามมาฉุดเราไว้ตอนเราจะยิง นี่ครับ speed ปุ๊บแล้วก็กดยิงทันทีขณะที่ยังมีความไวด้วยเท้าข้างถนัดแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่สกิลต่อไปกันเลยครับ สกิลถัดมานะครับก็จะเป็นสกิล long range drive หรือว่าสกิลการปั่นโค้งๆนั่นเองครับซึ่งค่าพลังหลักๆสำหรับการปั่นโค้ง2ค่าพลังเนี่ยก็จะมีค่าพลัง curl ความโค้งแล้วก็ finishing การจบสกอร์นั่นเองครับซึ่งถ้านักเตะเนี่ยมี 2 ค่าพลังนี้สูงๆ บวกกับสกิล long range drive จะทำให้นักเตะเนี่ยปั่นโค้งได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น แต่เรามาดูวิธีทำกันบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราหันข้างเข้าหาประตูนะ โดยใช้เท้าที่เราถนัดเป็นหลักแล้วดูปุ่มชูตผมให้ดีนะครับ เนี่ยครับกดยิงแล้วลากลงถึงประมาณส้มๆนะ อันนี้ความแรงขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่เราอยู่ด้วยนะครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้างครับผมเนี่ยครับดูปุ่มชูตนะครับ อันนี้ผมกดไวไปนะมันก็เลยมองไม่ค่อยเห็น แต่ก็คือกดปุ่มชูตแล้วลากลงนั่นแหละครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นสกิล rising shot ซึ่งสกิล rising shot เนี่ยมันจะคล้ายๆกับ long range shooting เลยนะครับ แต่ว่าจะต่างกันตรงที่ไอ้เจ้าตัว long range shooting เนี่ยมันจะเป็นสกิลที่ยิงพุ่งๆแรงๆ แต่ว่า rising shot เนี่ยมันจะพุ่งแรงแล้วเหินสูงขึ้นเสียบใต้คานนะ เอามาดูวิธีทำกันบ้างครับ อย่างแรกให้เราวิ่งตรงหันหน้าเข้าหาโกลนะครับ แล้วก็กดปุ่ม dash หรือว่าปุ่ม speed อย่างนี้นะ เสร็จแล้วพอเราจะยิงปุ๊บเรากดชูตทันทีขณะยังมีความไวครับ กดชูตแรงๆเลยนะครับเนี่ยครับบอลมันก็จะสูงขึ้นเสียบใต้คาน เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนะผมนี่ครับ วิ่งเข้าหาโกลนะครับผมกดปุ่ม dash นี่ครับหันหน้าตรง แล้วดูระหว่างปุ่ม dash กับ shoot ให้ดีนะครับนี่ พอเราจะยิงปุ๊บอย่างมีความไวแล้วเปลี่ยนจาก dash เป็น shoot ทันทีครับแล้วก็ยิงแรงๆเลยบอลมันก็จะเสียบใต้คานอย่างนี้นะ ต่อมานะครับจะเป็นสกิล dipping shot ซึ่งสกิล dipping shot เนี่ยจะเป็นการยิงแบบลูกยิงมันจะมุดนะครับ ก็คือมันจะสูงขึ้นแล้วมันก็จะมุดลงเสียบพื้นนะครับนี่ครับสูงแล้วก็มุดลงนะครับเด้งพื้นทำให้โกลเนี่ยจะรับบอลยาก เนี่ยครับมีทั้งแบบ Open Play แล้วก็แบบ Set Play หรือ Free Kick นะครับเดี๋ยวเรามาดูแบบ Open Play กันก่อนนะ เนี่ยวิธีทำคือพอเราจะทำสกิลปุ๊บเราต้องปล่อยปุ่ม dash นะครับไม่กดปุ่ม dash หรือปุ่ม speed โดยที่ใต้เท้านักเตะเนี่ยจะต้องเป็นสีเทานะครับอย่างนี้ก็คือเราปล่อยปุ่ม speed แล้ว จากนั้นนะครับให้เราแตะบอลไปเข้าเท้าข้างไม่ถนัดครับอย่างนี้ครับมาคัสแรชฟอร์ดถนัดเท้าขวา เราก็แตะเข้าด้านซ้ายข้างไม่ถนัดก่อนนะครับอย่างนี้ จากนั้นเราก็แตะกลับเข้าเท้าถนัดครับก็คือเท้าขวา ก็คือตัวนี้เนี่ยเราแตะไปซ้ายแตะกลับขวาครับแล้วเราก็ยิงทันทีนะผมอย่างนี้กดชูตทันที บอลมันก็จะสูงแล้วก็เด้งพื้นลงครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนะครับ เนี่ยครับเราปล่อย speed ก่อนนะผมสีฟ้าหายคือปล่อย speed แล้วนะล็อกซ้ายล็อกขวาแล้วก็ยิงครับ นี่ครับประมาณแบบนี้นะครับผมสำหรับ dipping shot open play เดี๋ยวเรามาดูแบบ free kick กันบ้างครับว่าเป็นยังไง สำหรับฟรีคิกแบบ dipping shot นะครับผมวิธีทำก็คือให้เรากดปัดหน้าจอลากขึ้นตรงๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ค้างไว้เล็กน้อยอย่างนี้ เนี่ยครับ กดปัดขึ้นตรงๆนะผมแล้วก็ค้างไว้เล็กน้อยบอลมันก็จะข้ามกำแพงแล้วก็มุดลงพื้นอย่างนี้นะครับ นี่เรามาดูกันอีกรอบนะครับเนี่ยสังเกตหน้าจอฝั่งขวาผมให้ดีนะครับ กดปัดลากขึ้นตรงๆแล้วก็ค้างไว้ลากขึ้นตรงๆนะผมไม่ต้องเฉียงหรือต้องโค้ง โอเคครับก็ประมาณนี้นะ ต่อมานะครับก็จะเป็นสกิลที่ 5 นะครับ Knuckle Shot Knuckle Shot เนี่ยจะเป็นสกิลการยิงลูกส่ายนะครับเวลาบอลออกจากเท้าเนี่ยมันจะส่ายๆนะ ก็จะมีทั้งแบบ Open Play แล้วก็แบบ Set Play นะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะไปดูแบบOpen Play นะครับแบบเล่นปกติก่อนว่ามันมีวิธีการทำหรือว่าสกิลยังไง ขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราปล่อยปุ่ม dash หรือว่าปุ่ม speed นะครับก็นี่ครับขวาล่างใต้เท้านักเตะจะเป็นสีเทาอย่างนี้นะแล้วก็หันหน้าเข้าโกลครับจากนั้นเนี่ยให้เรากดชูตครั้งแรกเป็นการชูตแบบปกติเลยครับเหมือนกดยิงปกติ แล้วเรากดชูตครั้งที่2อีกทีก่อนเท้าเราจะถึงบอลครับซึ่งนี่แหละครับจุดยากของ Knuckle Shot เพราะว่าถ้าเรากดไวไปเนี่ยโอ้โห บอลมันก็จะเป็นการเพิ่มน้ำหนักแล้วก็ลอยไปดาวอังคารเลยนะครับแต่ถ้าเรากดช้าไปเนี่ยบอลมันก็จะออกจากเท้าไปแล้วไม่มีผลอะไรแล้วซึ่งเราต้องกดให้พอดีจังหวะมากๆครับ นี่ครับเป็นจุดยากของ Knuckle Shot แต่เราไม่สามารถควบคุมการส่ายได้นะครับว่าจะให้ส่ายไปตรงไหนมันจะส่ายของมันเองนะ นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูอีกรอบนึงนะครับ ปล่อยปุ่ม dash ก่อนนะครับผมกดยิงแล้วก็กดยิงอีกครั้งหนึ่ง ประมาณนี้นะครับสำหรับ Knuckle Shot เดี๋ยวเรามาดูฟรีคิกกันบ้างครับ ก็ฟรีคิก Knuckle Shot เนี่ยจะคล้ายๆกับของ Dipping Shot เลยนะครับแต่จะต่างกันตรงที่ Dipping Shot เนี่ยจะลากขึ้นแล้วค้างเฉยๆแต่สำหรับ Knuckle Shot สกิลนี้เนี่ยจะลากขึ้นแล้วลงล่างแล้วค่อยค้างครับก็คือกดปัดลากขึ้นแล้วลงล่างนิดหน่อยแล้วค่อยค้างนะเดี๋ยว อาจจะยังไม่เข้าใจเดี๋ยวดูหน้าจอที่ผมลากเลยครับสังเกตหน้าจอดีนะเนี่ยครับลากขึ้นแล้วลงแล้วค่อยค้างอย่างนี้นะ นะครับบอลมันก็จะส่ายนะครับผม ถ้าแบบนี้ก็เรียกว่า <laughs> บุญมีแต่กรรมบังนะ เรามีบุญกดสกิลติดแล้วแต่แหมมีกรรมมาบังส่ายไปนู่นเลย เรามาดูอีกมุมนึงมากครับ สังเกตหน้าจอนะครับนี่ครับลากขึ้นลากลงเราค้างไว้อย่างนี้ นี่ครับดูวิถีบอลนะผมมันก็จะส่ายของมันเองแหละครับ นี่ครับ มาดูอีกมุมหนึ่งกันบ้างครับ นี่ครับลากขึ้นลากลงเราค้างไว้นะครับ อย่างนี้ ก็โรนัลโดเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นตัวหนึ่งที่ยิงลูก knuckle shot ได้ค่อนข้างง่ายนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับสกิล knuckle shot ต่อมาสกิลที่ 6 นะครับสกิล chip shot control ซึ่งสกิลนี้เนี่ย อาจจะไม่เรียกว่าเป็นการสอนนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นการแนะนำมากกว่าเพราะสกิลนี้เนี่ยเป็นการชิปซึ่งนักเตะทุกคนสามารถชิปได้ครับ แต่ว่านักเตะที่มีสกิล chip shot control เนี่ย จะมีการชิปที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ นี่ครับการชิปก็ชิปแบบปกตินะครับผมก็คือกดชูตแล้วลากขึ้น อันนี้สอนสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าชิปยังไงนะนี่ครับสังเกตชูตนะ นี่ครับกดแล้วลากขึ้นเราสามารถใช้จอยสติ๊กนะครับควบคุมทิศทางได้นิดหน่อยนะครับ เนี่ยมาดูอีกมุมนึงกันบ้างครับดูปุ่มชูตนะครับก็เป็นการชิปปกติเลยครับแต่นี้ก็จะมาแนะนำสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าชิปยังไงนะ สำหรับสกิล first time shot ก็จะเป็นอีกสกิลที่ไม่มีวิธีการทำแบบตายตัวนะครับซึ่ง first time shot เนี่ยมันก็จะเป็นสกิลที่เป็นการยิงจังหวะแรกนะครับก็คือนี่ครับ ยิงตั้งแต่จังหวะแรกแบบไม่สัมผัสบอลนะก็ อาจจะเพิ่มความอันตรายให้กองหน้าครับไม่ต้องเล่นหลายจังหวะจังหวะแรกได้บอลปุ๊บไม่ต้องพลิกไม่ต้องพิงสามารถยิงได้เลยนะครับแบบนี้อันนี้ก็โหตอนยิงมันก็ไม่รู้ผมไปโมโหอะไรมานะแหมอัดสะคานแทบแตก ก็เนี่ยครับ ดูนะครับเนี่ยครับก็ประมาณแบบนี้นะครับผมก็จะไม่มีวิธียิงนะครับอันนี้ก็จะมาเชิงว่าแนะนำมากกว่านะ ต่อมานะครับสกิลที่ 8 ก็จะเป็น acrobatic finishing นะครับก็ตามชื่อนะครับจบสกอร์ท่ายากก็เป็นการเพิ่มความอันตรายให้กองหน้าอีกนะเพราะว่าสกิลนี้เนี่ยก็นักเตะจะทำของมันเองนะครับเราคุมอะไรไม่ได้บางทีจังหวะที่เราจะจบสกอร์เนี่ยบอลมันอาจจะย้อนหลังหรือมันอาจจะไม่เข้าทางถนัดเทคนิคที่จะทำประตูนะ นักเตะเนี่ยก็จะใช้สกิลท่ายากครับอย่างเช่น overhead kick หรือ scorpion kick เพื่อที่จะเพิ่ม โอกาสจากไม่มีโอกาสเลยกลายเป็นมีลุ้นทำประตูได้ครับ ต่อมานะครับสกิลที่ 9 ก็จะเป็นสกิล outside curler นะครับก็เป็นสกิลการปั่นก้อยนะครับไม่ว่าจะด้วยเท้าซ้ายหรือเท้าขวานะ ก็เนี่ยครับบางตัวนักเตะมาถนัดเท้าซ้ายหรือเท้าขวาแต่เราไปเข้ามุมปั่นที่มันตรงข้ามกับเท้าข้างถนัดนะครับ นักเตะมันก็จะใช้เท้าข้างถนัดแต่ว่าปั่นเป็นไซด์ก้อยแทนนะ เนี่ยประมาณแบบนี้ครับผม ส่วนวิธีเนี่ยก็เป็นการยิงปั่นแบบปกติเลยนะครับก็เดี๋ยวจะมีทำให้ดูนะครับว่าทำยังไง เนี่ยครับแต่ว่าจังหวะที่มันจะปั่นก้อยหรือว่าดันไปปั่นเท้าไม่ถนัดเนี่ยมันจะทำของมันเองนะครับแค่มันจะเพิ่มโอกาส นี่ครับเนี่ยพอเราล็อกเข้ามุมปั่นอันซูฟาติถนัดเท้าขวาใช่ไหมครับแต่ถ้าเราล็อกเข้ามุมนี้แล้วกดปั่นเนี่ยมันจะเป็นการปั่นเข้าเท้าซ้ายนะนี่ครับวิธีก็คือกดชูตแล้วลากลงเป็นการปั่นปกติเลยครับแต่ว่าเดี๋ยวสังเกตปุ่มชูตให้ดีๆนะครับ นี่ครับพอมันมีสกิล outside curler ปุ๊บมันใช้เท้าขวาแล้วปั่นก้อยครับแทนที่จะใช้เท้าซ้ายแล้วมันเสี่ยงแบบเพราะว่าเท้าซ้ายมันใช้ไม่ค่อยดีไงครับ อันนี้อย่างโมซาร่าใช่ไหมครับถนัดเท้าซ้ายเราล็อกมาเข้ามุมนี้ครับซึ่งถ้าเป็นการยิงปกติเนี่ยปั่นปกติถ้าไม่มีสกิลเนี่ยแน่นอนครับมันก็คงจะเป็นการปั่นเท้าขวาแต่ดูปุ่มชูตให้ดีนะ นี่ครับกดยิงแล้วลากลงนี่ครับก็เลยเป็นการปั่นเท้าซ้ายแบบนี้นะครับ ถัดมานะครับสกิลที่ 10 ก็จะเป็นสกิล heading นะครับหรือว่าการโหม่งสกิลนี้เนี่ยก็ เรียกว่าเป็น passive skill นะครับคือเราไม่สามารถควบคุมมันได้ครับมันจะทำของมันเองอย่างจังหวะนี้นะครับ เนี่ยครับเมสซี่เปิดเข้าไปให้มาเน่นะผมบอลมันต่ำจริงจริงๆยิงธรรมดาก็จบนะ แต่ว่าสกิล heading เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพให้การโหม่งของเราครับแบบประมาณว่าพอเราโหม่งปุ๊บบอลการโหม่งของเราเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นบางทีอาจจะกดลงพื้นหรือว่าอาจจะแบบ โหม่งเสียบเสาเสียบสามเหลี่ยมอย่างนี้ครับให้โกลรับยาก ก็คือเราจะหวังผลจากลูกโหม่งของเราได้มากขึ้นนั่นเองครับมันก็จะมีความอันตรายมากยิ่งขึ้นนะ ถัดมานะครับสกิลที่ 11 ก็จะเป็นสกิล heel trick หรือว่าตอกส้นนะครับผมอันนี้คือ วิดีโอที่เห็นอยู่นี่คือผมตั้งใจให้มันตอกส้นเพื่อให้ดูนะครับแต่ว่าจังหวะจริงๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปตอกส้นหรอกครับยิงได้ก็ยิงนะ แต่แบบพอเราเล่นจริงๆมันจะมีบางจังหวะนะครับที่นักเตะเนี่ยอาจจะไม่พร้อมยิงประตูแบบอาจจะยืนอยู่หันหลังแล้วบอลมันกระชอกมาพอดีถ้าเป็นนักเตะธรรมดาที่ไม่มีสกิลนี้เนี่ยก็อาจจะต้องพลิกตัวยิงนะครับแล้วพอพลิกตัวอะไรเงี้ยมันก็เสียจังหวะไปแล้ว แต่นักเตะที่มีสกิลตอกส้นหรือ heel trick เนี่ยเขาก็สามารถตอกส้นในการหันหลังยิงได้ทันทีครับนี่แหละครับข้อดีเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะ สกิลสุดท้ายนะครับก็จะเป็นสกิลการยิงจุดโทษหรือว่า penalty specialist นะครับก็ถ้าใครเล่นเกมนี้อยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะรู้นะครับว่าถ้าเรายิงตรงกรอบเนี่ยเกมนี้มันยิงตรงกรอบอยู่แน่แล้วละครับจุดโทษ แต่ว่าถ้ายิงไม่ติดโกลเนี่ยมันก็จะเข้าแน่นอนอย่างดูอย่างลูกนี้นะครับมาคัส แรชฟอร์ดแต่ว่านักเตะที่มีสกิลนี้เนี่ยคือมันจะยิงจับทางยากเนี่ยครับผมลองเอาโกมายิงเปรียบเทียบนะมันจะยิงเปิดหน้าทางเราสังเกตแบบง่ายมากครับต่างจากแรชฟอร์ดลูกแรกนะดูฟันได้นะครับอันนี้ไม่ต้องสนเข้าไม่เข้านะสนการยิงอย่างเดียวเนี่ยครับมันจะจับทางง่ายนะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเทคนิค 12 สกิลในการทำประตูที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้ก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับผมคลิปนี้เนี่ยใช้เวลาทำค่อนข้างนานเลยนะครับอย่างที่บอกไปทั้งหาข้อมูลทดลองสกิลต่างๆรวมถึงการตัดต่อนะก็อยากให้มันออกมาเข้าใจง่ายแล้วก็ basic ที่สุดครับมือใหม่ที่เริ่มเล่นเนี่ยก็น่าจะเข้าใจได้ง่ายๆนะครับหรือว่าถ้ามีข้อสงสัยอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปตอบให้ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากคนละไลค์คนละ Subscribe ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปและอยากให้ทำคอนเทนต์ไหนเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้เหมือนกันครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ